สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูน้ำอ้อยอีกแล้วนะคะเด็กๆ ซึ่ง EP นี้นะคะ เป็น EP ที่ 1 ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องบัญญัติไตรยางศ์นะคะเด็กๆ เรื่องนี้นะคะจะเป็นเรื่องแรกสำหรับการเรียนในภาคเรียนที่ 2 นะคะ แล้วก็คุณครูก็อยากจะให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ เพื่อที่จะเอาความรู้ตรงนี้นะคะ ไปประยุกต์ใช้ในหัวข้อต่างๆนะคะเด็กๆถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนกันได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูก็ต้องขอทบทวนความรู้เดิมในเรื่องของการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะเด็กๆ คุณครูได้สอนเด็กๆไปแล้วในเทอมที่ 1 นะคะ ยังจำกันได้ไหมเอ่ย ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาทบทวนความรู้เดิมกันเลยนะคะเด็กๆ ตัวอย่างค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะทบทวนความรู้เดิมของเด็กๆแค่ 2 ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่ 1 นะคะ เศษ6ส่วนด้วย25 คูณกับ 200 นะคะเด็กๆ เราอาจจะใช้วิธีการนำตัวเศษคูณกับจำนวนนับและส่วนด้วยตัวส่วนก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจใช้วิธีการตัดทอนค่ะ ในส่วนของจำนวนนับแล้วก็ตัวส่วนข้างล่างนะคะ ในที่นี้คุณครูขออนุญาตใช้การตัดทอนตัวจำนวนนับและก็ตัวส่วนนะคะจำนวนนับของเราคือ 200 ใช่ไหมคะเด็กๆ และตัวส่วนก็คือ 25 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจากตัวเลขนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่า 25 ไปหาร 200 ได้ลงตัวไหมคะ ไม่แน่ใจใช่ไหมคะ งั้นเราก็ลองดูว่าถ้า 25 คูณเท่าไหร่ได้ 100 คะเด็กๆ คูณ 4 แล้วถ้าคูณเท่าไหร่คะมันถึงจะได้ 200 ถูกต้องค่ะ คูณด้วย 8 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้สูตรคูณแม่ 25 มาตัดทอนนะคะ 25 แล้วก็ 200 นะคะ ตัดทอนกันเลยค่ะเด็กๆ 25 หาร 25 เท่ากับ 1 นะคะ 20แล้วก็ 200 หารด้วย 25 เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ เมื่อกี้ ถูกต้องค่ะ เท่ากับ 8 นะคะ ผลคูณของเรา ขออภัยค่ะ ผลหารของเราก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 8 นะคะ บรรทัดถัดไปก็จะได้เป็น 6 คูณกับ 8 นะคะ สูตรคูณลืมหรือยังเอ่ย ยังนะคะเด็กๆ สูตรคูณนี้เราจะต้องท่องให้ขึ้นใจนะคะ เพราะเราจะต้องใช้ในการเรียนในระดับชั้นประถมศึกษา มัธยมศึกษา บางคนอาจจะไปต่ออาชีวะหรือไม่ก็เทคนิคหรือไม่ก็ระดับมหาลัยนะคะ เราก็ยังใช้ และที่สำคัญเรายังต้องใช้ในชีวิตประจำวันเราด้วยนะคะเด็กๆ6คูณ8ได้เท่ากับ 48 ค่ะ ถูกต้องนะคะ หลายคนคูณถูกแล้ว ต่อไปค่ะเด็กๆดูตัวอย่างที่ 2 กันนะคะ 300 คูณด้วยเศษ2ส่วน3นะคะเด็กๆ ข้อนี้นะคะ ง่ายมากเลย ใช่แล้วค่ะ เราจะใช้ 3 ในการตัดทอนทั้ง 3 แล้วก็ 300 นะคะเด็กๆ 3 หาร 3 ได้เท่ากับ 1 นะคะ ต่อไปค่ะ 300 หารด้วย 3 ได้เท่ากับ 100 ค่ะ ถูกต้องนะคะ หลายคนก็ตัดทอนได้คล่องแล้วนะคะ 100 คูณกับ 2 ได้เท่าไหร่เอ่ย ถูกต้องค่ะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ได้เท่ากับ 200 นะคะเด็กๆ สำหรับ EP นี้นะคะ ในเรื่องของส่วนของเนื้อหานะคะ คุณครูมีคลิปวิดีโอนะคะ จากสสวทนะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ อยากจะให้ทุกคนนะคะ ตั้งใจฟังนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นบันไดในการต่อยอดความรู้เนาะค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆ ไปเรียนกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เรามาเรียนรู้คณิตศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 บทที่ 4 บัญญัติไตรยางศ์ด้วยกันนะคะ การเรียนรู้ของเราในครั้งนี้คุณครูมีความคาดหวังว่า นักเรียนทุกคนที่ผ่านการเรียนรู้ในครั้งนี้ จะสามารถแก้โจทย์ปัญหาการคูณและการหาร ที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณของสิ่งสองสิ่งได้นั่นเองนะคะหากนักเรียนพร้อมเพื่อการเรียนรู้แล้ว เราไปเริ่มเรียนรู้ด้วยกันเลยนะคะ นักเรียนทุกคนอ่านโจทย์ปัญหานี้พร้อมคุณครูนะคะ ไข่ไก่ราคาฟองละ 3.75 บาท ถ้าแม่ซื้อไข่ไก่ 5 ฟอง จะต้องจ่ายเงินจำนวนเท่าใด นักเรียนทุกคนตอบคำถามคุณครูต่อไปนี้ ช่วยต้นกล้าด้วยนะคะ เพราะต้นกล้าจะมาช่วยตอบคำถามข้อนี้ของคุณครูกันค่ะ เริ่มนะคะคุณครูอยากทราบว่าถ้าซื้อไข่ไก่1ฟองจะต้องจ่ายเงินเท่าใด ไข่ไก่1ฟอง นักเรียนจ่ายเงิน 3.75 บาทนั่นเองนะคะ หากคุณครูซื้อไข่ไก่2ฟอง นักเรียนหาจำนวนเงินที่ต้องจ่ายให้คุณครูเขียนแสดงในรูปการบวกได้อย่างไรคะ ไข่ไก่2ฟอง นักเรียนเขียนจำนวนเงินที่ต้องจ่ายคือ 3.75 บวก 3.75 คำตอบที่ได้คือ 7.50 บาทนั่นเองนะคะ คุณครูซื้อไข่ไก่3ฟอง ไข่ไก่3ฟอง จำนวนเงินที่ต้องจ่ายนักเรียนเขียนแสดงในรูปการบวกได้อย่างไร นักเรียนเขียนแสดงได้เป็น 3.75 บวก 3.75 บวก 3.75 ผลบวกที่ได้คือ 11.25 บาทนั่นเองนะคะ นักเรียนคะ คุณครูซื้อไข่ไก่ในจำนวนที่มากขึ้น คุณครูก็ต้องจ่ายเงินในปริมาณที่มากขึ้นเช่นเดียวกันด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าคุณครูซื้อไข่ไก่ 4 ฟอง นักเรียนเขียนแสดงจำนวนเงินที่คุณครูต้องจ่ายในรูปการบวกได้อย่างไรคะ นักเรียนเขียนแสดงได้เป็น 3.75 บวก 3.75 บวก 3.75 และบวก 3.75 ผลบวกที่ได้เท่ากับ 15 บาทนั่นเองนะคะ ไม่สนุกละ นักเรียนเขียนการบวกยาวไป คุณครูอยากให้นักเรียนเขียนแสดงจำนวนเงินที่ต้องจ่ายโดยใช้การคูณได้อย่างไรคะ ต้นกล้าคะ เขียนได้อย่างไรคะ ต้นกล้าเขียนได้เป็น
4 คูณด้วย 3.75 ผลคูณเท่ากับ 15 บาทครับ
เยี่ยมมากๆเลยค่ะ นักเรียนเขียนแสดงจำนวนเงินที่คุณครูต้องจ่ายในการซื้อไข่ไก่ 4 ฟอง ได้เป็น 4 คูณด้วย 3.75 ผลคูณเท่ากับ 15 บาทนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ หากนักเรียนเขียนได้อย่างนี้ คุณครูอยากถามนักเรียนว่า ถ้าซื้อไข่ไก่ 5 ฟอง จะเขียนแสดงจำนวนเงินที่ต้องจ่ายโดยใช้การคูณได้อย่างไรคะ นักเรียนตอบคำถามนี้พร้อมต้นกล้านะคะ ต้นกล้าครับ ได้อย่างไรครับ
5 คูณด้วย 3.75 ผลคูณเท่ากับ 18.75 ครับ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ต้นกล้า นักเรียนทุกคนได้คำตอบตรงต้นกล้านะคะ เยี่ยมมากค่ะ ดังนั้นนักเรียนบอกคุณครูได้แล้วว่า แม่จ่ายเงินซื้อไข่ไก่ 5 ฟอง ในจำนวนเงินเท่าไหร่คะ 18.75 บาทนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนตอบคำถามคุณครูได้ในการหาจำนวนเงินที่ต้องจ่ายไม่ว่าจะเป็นจำนวนไข่ไก่เท่าไหร่ก็ตาม ถ้าจำนวนราคาไข่ไก่ในปริมาณที่ 1 ฟองคือ 3.75 บาทเท่ากัน นักเรียนมาดูการเขียนแสดงวิธีคิดและคำตอบที่ได้ พร้อมๆกับต้นกล้านะคะ วิธีคิด ไข่ไก่ 1 ฟอง ราคา 3.75 บาท ไข่ไก่ 5 ฟอง ราคา 5 คูณด้วย 3.75 ผลคูณเท่ากับ 18.75 บาท ดังนั้นแม่ค้าซื้อไข่ไก่ 5 ฟอง จ่ายเงิน 18.75 บาทนั่นเองนะคะ นักเรียนคะ 18.75 บาท เป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่ นักเรียนมีวิธีพิจารณาได้อย่างไร นักเรียนไปดูพร้อมๆกับต้นกล้ากันนะคะ 18.75 เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เพราะถ้าซื้อไข่ไก่ 1 ฟอง ราคา 3.75 บาท ถ้าซื้อไข่ไก่ 2 ฟอง ราคา 7.50 บาท ถ้าซื้อไข่ไก่ 4 ฟอง ราคา 15 บาท ดังนั้นแม่ซื้อไข่ไก่ 1 ฟอง บวก 4 ฟอง จำนวนเงินที่ต้องจ่ายคือ 3.75 บวก 15 เท่ากับ 18.75 เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ นักเรียนทุกคน นักเรียนคะ นักเรียนพร้อมอ่านโจทย์ปัญหาข้อต่อไปพร้อมคุณครูด้วยนะคะ น้ำดื่ม 1 ขวด ราคา 7 บาท ถ้าหลิวซื้อน้ำดื่ม 6 ขวด จะต้องจ่ายเงินเท่าใด ในโจทย์ปัญหาข้อนี้คุณครูอยากให้นักเรียนกดพัก เพื่อหาคำตอบ แล้วค่อยกดเล่นต่อเพื่อเรียนรู้ไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ นักเรียนคะ น้ำดื่ม 1 ขวด จ่ายเงินเท่าไหร่คะ 7 บาท ถ้าซื้อน้ำดื่ม 2 ขวด ต้องจ่ายเงินเท่าใด แสดงการหาจำนวนเงินที่ต้องจ่าย โดยใช้การบวกได้อย่างไรคะ ได้อย่างไรคะใบบัว
7 บวก 7 เท่ากับ 14 บาทค่ะ
ถ้าซื้อน้ำดื่ม 3 ขวด นักเรียนคะ นักเรียนแสดงจำนวนเงินที่ต้องจ่ายโดยใช้การบวกได้อย่างไรคะ 7 บวก 7 บวก 7 เท่ากับ 21 บาทนั่นเองนะคะ ถ้าซื้อน้ำดื่ม 4 ขวด น้ำดื่ม 4 ขวดนะคะ นักเรียนแสดงจำนวนเงินที่ต้องจ่ายโดยใช้การบวกได้อย่างไรคะ 7 บวก 7 บวก 7 บวก 7 เท่ากับ 28 บาทนั่นเองนะคะ นักเรียนจะเห็นว่านักเรียนเขียนแสดงการบวก มีจำนวนที่มากขึ้น เขียนยาวขึ้น อาจจะทำให้นักเรียนดูไม่สนุกกับการที่นักเรียนจะเขียนแสดง ดังนั้นคุณครูให้นักเรียนเขียนแสดงจำนวนเงินที่ต้องจ่ายในการซื้อน้ำ4 ขวด ในลักษณะของการคูณ นักเรียนจะเขียนได้อย่างไร ใบบัวเขียนได้อย่างไรคะ
4 คูณ 7 เท่ากับ 28 บาทค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ แล้วนักเรียนเขียนแสดงจำนวนเงินที่ต้องจ่ายในการซื้อน้ำ4 ขวด โดยใช้รูปการคูณได้เช่นเดียวกับใบบัวไหมคะ ถ้าได้เช่นนั้นเยี่ยมมากๆเลยนะคะ นักเรียนคะ ถ้าซื้อน้ำ5 ขวด จะเขียนแสดงจำนวนเงินที่ต้องจ่ายในรูปการคูณได้อย่างไรคะ ได้อย่างไรคะใบบัว
5 คูณ 7 ผลคูณเท่ากับ 35 ค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะใบบัว นักเรียนจะเห็นว่านักเรียนเขียนแสดงจำนวนเงินที่ต้องจ่ายในการซื้อน้ำ5 ขวด โดยใช้รูปการคูณคือ 5 คูณ 7 ผลคูณเท่ากับ 35 บาทนั่นเองนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ถ้าซื้อน้ำ6 ขวดจะแสดงจำนวนเงินที่ต้องจ่ายโดยใช้การคูณได้อย่างไรคะ ใบบัวคะ ได้อย่างไรคะ
6 คูณ 7 เท่ากับ 42 บาทค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ใบบัวนักเรียนเขียนแสดง ในรูปการคูณของจำนวนเงินที่ต้องจ่ายในการซื้อน้ำ6 ขวดได้ตรงตามนี้นะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ถ้าเช่นนั้นแล้วเราไปดูการเขียนแสดงวิธีคิดดังกล่าว พร้อมๆกับใบบัวกันนะคะ การเขียนแสดงวิธีคิดน้ำดื่ม1 ขวดราคา7 บาท น้ำดื่ม6 ขวดราคา6 คูณ 7 ผลคูณเท่ากับ42 บาท ดังนั้นหลิวซื้อน้ำดื่ม6 ขวดราคา42 บาทนะคะ นักเรียนคะ42 บาทเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่ นักเรียนมีวิธีพิจารณาอย่างไรคะ เราไปพิจารณาคำตอบที่ได้พร้อมๆกับใบบัวกันนะคะ 42 บาท เป็นคำตอบที่ถูกต้องเพราะถ้าซื้อ1 ขวด ราคา7 บาท ถ้าซื้อน้ำดื่ม2 ขวด ราคา14 บาท ถ้าซื้อน้ำดื่ม4 ขวด ราคา28 บาท ดังนั้นหลิวซื้อน้ำดื่ม6 ขวด จะต้องจ่ายเงิน14 บวก 28 ผลบวกที่ได้เท่ากับ42 บาท ดังนั้นการซื้อน้ำดื่ม6 ขวดต้องจ่ายเงิน42 บาท เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอที่คุณครูได้นำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ สนุกใช่ไหมคะ ก็จะต้องขอขอบคุณวิทยากรหรือคุณครูที่สอนในคลิปวิดีโอด้วยนะคะ ที่ได้มอบความรู้ให้กับเด็กๆนะคะ ค่ะสำหรับวิดีโอที่คุณครูให้ดูที่จริงมันจะเนื้อหายาวกว่านี้นะคะ เด็กๆ แต่คุณครูตัดมาให้เด็กๆได้ชมเพียงนิดนึงก่อนนะคะ เพื่อที่อะไรคะ เพื่อที่จะไม่ได้ทำให้นักเรียนเครียดหรือนั่งเรียนนานเกินไปนะคะ เด็กๆสำหรับ EP นี้นะคะเด็กๆ เราก็จะมาสรุปความรู้ที่เราได้จากเรื่องนี้กันนะคะ นั่นก็คือขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโจทย์ปัญหาที่มีสิ่งของหนึ่งสิ่งสองสิ่งหรือหลาย ๆ ขั้นตอนนะคะ เราก็จะใช้กระบวนการนี้นะคะ ในการแก้โจทย์ปัญหานั่นก็คือนะคะ 1. ทำความเข้าใจโจทย์ปัญหานะคะ แล้วก็ 2 นะคะ สร้างแผนหรือวิธีการในการแก้โจทย์ปัญหานะคะ 3 นะคะ ลงมือทำตามแผนหรือวิธีการที่วางไว้นะคะเด็กๆ และ 4 นะคะ อย่าลืมนะคะ ขั้นนี้สำคัญนะคะ เป็นการตรวจสอบคำตอบนั่นเองนะคะเด็ก ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ คุณครูนะคะอยากจะฝากให้นักเรียนนะคะได้ มาฟังมาเรียนนะคะ เพื่อที่จะเอาเป็นความรู้เนาะแต่ถ้าใครฟังไม่ทันหนูก็สามารถ มาฟังซ้ำใหม่ได้นะคะเด็กๆสำหรับ EP นี้นะคะ คุณครูน้ำอ้อยก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ